สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทั้งที่ไทยและก็ต่างประเทศ เจอกันเหมือนเดิมค่ะกับพี่น้องพาเฮงสำหรับแนวทาง 3 รัฐนะคะ งวดประจำวันที่ 4 พฤษภาคม 2564 แต่ว่าเรามาดูย้อนหลังก่อนเนาะของวันที่ 3 ที่ผ่านมานะคะว่าผลออกอะไร สำหรับเมื่อวานนี้เปิดเฉพาะเยอรมันนะคะสำหรับรัสเซียแล้วก็อังกฤษปิดนะ เฉพาะเยอรมันพี่น้องให้เด่น 7 ไปค่ะ เข้า 74 นะสำหรับ นี่ค่ะ 74 47 นะคะ ใครที่วิ่งที่รูดเนาะ เพราะว่าพี่น้องอาจจะจับคู่ให้พลาดไปอย่างที่เน้นนะคะ บอกว่ารูดดีกว่าการพลาดนะคะ รูดก็จะได้ 4774 ไปเนาะ4 47 บนนะ สำหรับเมื่อวานนี้สมาชิกท่านไหนที่ตามก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะ ทีนี้เราก็มาดูกันต่อเนาะของวันที่ 4 พฤษภาคมค่ะ วันที่ 4 นะคะ พี่น้องให้เด่นที่ 7 ค่ะ จะวิ่งจะรูด นะคะ ให้เด่นที่ 7 นะ จับคู่ก็จะมี 71 72 73 75 แล้วก็ 76 ค่ะ สำหรับ 7 ให้เด่น 7 นะคะ 3 รัฐนะ วันนี้ครบทุกรัฐค่ะ รัสเซียอังกฤษแล้วก็เยอรมันวันนี้ครบเลยเปิดปกติแล้วนะคะ นี่ วิ่งรูดนะ วันนี้ก็มาลุ้นกันค่ะ เหมือนเดิม หวังว่าจะเป๊ะๆปังๆ ขอให้มา 2 รัฐ 3 รัฐนะคะ วันนี้ก็เมื่อวานนี้มีรัฐเดียวยิ่งง่ายเลยเนาะ จัด หนักจัดเต็มเลยสำหรับรัฐเดียวก็ เข้าด้วยเนาะไม่พลาดก็ เฮเฮปังปังกันไปนะสำหรับเมื่อวานนี้ วันนี้พี่น้องก็หวังเช่นนั้นเหมือนกันนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจพี่น้องนะคะ อยู่ด้วยกันก็ขอทุกคนเฮงๆปังๆ มีเงินมีทองใช้ ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรง สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทุกๆไลค์ทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจ พี่น้องก็ขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะสำหรับสมาชิกใหม่ที่เข้ามาใหม่ พี่น้องก็ขอยินดีต้อนรับนะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้พี่น้องก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ